True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
สวัสดีครับได้เวลาคนชนข่าวกับโมนายเย็นบุตรแล้วนะครับเล่าเท้าความย้อนไปนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะเมื่อวันซืนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ได้มีการนำทีมผู้บริหารแถลงข่าวเกี่ยวข้องกับมาตรการที่จะใช้ในการเยียวยาโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับเบ็ดเสร็จที่มีการเคาะออกมาต้องใช้คำว่าเป็นแพ็กเกจเลยฮะมีอยู่ 4 มาตรการมาตรการแรกก็คือคนละครึ่งที่จะมีการเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกอีก 1 ล้านสิทธิ์ในวันที่ 20 มกราคมนี้ส่วนที่ 2 ครับเป็นมาตรการเราชนะที่จะแจกเงิน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 2 เดือนเดี๋ยวต้องรอที่ประชุมครม.เคาะอังคารหน้าก่อนนะครับในวันที่ 19 มกราคมว่าตกลงแล้วโครงการเราชนะจะสามารถลงทะเบียนได้เมื่อไหร่และช่องทางการลงทะเบียนใครบ้างจะมีสิทธิ์ใครบ้างจะไม่ได้สิทธิ์ส่วนที่ 3 ครับเป็นการช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายพี่น้องประชาชนและส่วนสุดท้ายเป็นมาตรการที่ 4 นั่นคือมาตรการด้านการเงินที่บรรดาสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐขนแพ็กเกจมาตรการต่างๆออกมาช่วยเหลือลูกค้าของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นธกส.ธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ SME Bank ซึ่งรายการของเราในวันนี้ครับจะเจาะลึกในมาตรการส่วนที่ 4 นี่แหละฮะผมเชื่อเลยว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเป็นลูกค้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นกับธนาคารออมสินหรือกับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับขอเริ่มต้นจากธส.ก่อนครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์คุณฉัตรชัยสิริไลคุณฉัตรชัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณมนายครับ
ขออัปเดตก่อนนะครับเรื่องของมาตรการช่วยเหลือจากทางธอส.ที่จะปรับลดค่างวดให้เริ่มลงทะเบียนได้เมื่อไหร่หรือช่องทางไหนบ้างครับ
ครับเริ่มลงทะเบียนได้วันศุกร์นี้นะครับ ศุกร์ที่ 15 มกราคม ถึงเดือนที่ 29 มกราคมนะครับ ก็สำหรับผมเรียนอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเราออกมาตรการครั้งนี้ทั้งสิ้น 4 มาตรการ
ครับ
นะครับ ทั้ง 4 มาตรการโดยสาระสำคัญก็คือว่าเงินงวดที่ท่านผ่อนชำระอยู่เดิมเนี่ยสมมุติว่า 10,000 บาท เราสามารถที่จะให้ท่านเนี่ยเลือกชำระได้ที่ 25% 50% หรือ 75% ขึ้นอยู่กับความไหวของท่านในการที่จะชำระในช่วงที่เข้ามาตรการของเรานะครับ
ครับ ซึ่ง
โดยการครับ
การเลือกเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น 25% 50 หรือว่า 75% ของเงินงวดเนี่ยลูกค้าเลือกเองหรือเจ้าหน้าที่ธนาคารที่เป็นฝ่ายสินเชื่อเป็นคนกำหนดออกมาครับ
ลูกค้าเลือกเองครับผ่านทางหน้าจอของ mobile application เลยนะครับเพราะว่าเราก็ต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยมีความได้รับผลกระทบทางด้านโควิดทางด้านรายได้เนี่ยมากน้อยเพียงใดโดยที่ลูกค้าเนี่ยมีการแสดงเอกสารเป็นภาพถ่ายที่แนบเข้ามาใน GHBO หรือว่าสาขาอาจจะโทรไปสัมภาษณ์นะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็คืออยู่ที่ความไหวของลูกค้าเพราะว่าหนี้บ้านของอาคารสงเคราะห์เนี่ยเป็นหนี้ที่มีหลักประกันดังนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าเขาต้องการที่จะชำระมาเพื่อที่จะปิดหนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้บ้านเป็นของตัวเองแต่ว่าด้วยผลกระทบของโควิดในครั้งนี้มันก็อาจจะไม่ไหวหรือว่าต้องการ มีผลกระทบทำให้ไม่สามารถจ่ายได้เต็ม 100% เหมือนเดิมมันก็สามารถที่จะจ่ายแค่ 25% 50% หรือ 75% ของเงินงวดปกติได้ครับ
ลูกค้ากลุ่มที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้จำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่ 28 จังหวัดสีแดงไหมครับ
ไม่จำเป็นครับอันนี้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศนะครับเพราะว่าเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยบางทีการได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ได้เกิดจาก 28 พื้นที่โดยตรงมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ต่อเนื่องกันมา
จำเป็นต้องอยู่ในกลุ่มธุรกิจหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวไหมครับ
ไม่จำเป็นครับครอบคลุมทุกกลุ่มอาชีพครับ
โอ้โหงั้นทั้งประเทศด้วยแล้วทำอาชีพอะไรก็ได้ที่ได้รับผลกระทบจะมากจะน้อยเนี่ยยื่นขอได้ก่อนเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าการได้รับผลกระทบทางด้านรายได้ครั้งนี้เนี่ยเราจำแนกคนออกเป็น3กลุ่มเนื่องจากว่าอาคารสงเคราะห์เนี่ยมีได้ออกไปแล้วในรอบแรกเนี่ย10มาตรการซึ่ง10มาตรการเนี่ยจะมีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเขาพ้นมาตรการไปแล้วแล้วเขามาได้รับผลกระทบครั้งนี้อีกเป็นครั้งที่2เนี่ยกลุ่มนี้ก็เข้าได้
ครับ
นะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ยังค้างอยู่ในมาตรการอีกประมาณ 139,000 ล้านกลุ่มนี้ก็เข้าได้
ครับ
นะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มที่ในรอบแรกท่านไม่ได้รับผลกระทบแต่ท่านมาได้รับผลกระทบครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เข้าได้
ครับทีนี้เองเนี่ยคุณฉัตรชัยมีคำแนะนำไหมว่าควรจะเลือกกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินงวดเดิมดีฮะ
คือผมว่าตอนนี้หลักอยู่ที่ความไหวของลูกค้านะครับเพราะว่าการที่จะจ่าย 25 50 หรือ 75 เนี่ยเวลาที่เงินงวดที่ชำระเข้ามาเนี่ยธนาคารได้มีการตัดชำระทั้งเงินต้นของลูกค้าแล้วก็ดอกเบี้ยที่ลูกค้าในงวดนั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าท่านมองว่าท่านไหวที่ 75% ท่านก็ควรจะอยู่ที่ 75 เพราะว่ามันทำให้ลดเงินต้นของท่านเนี่ยเหมือนเงินงวดปกติทำให้หนี้อย่างนี้ไม่ก่อหนี้ระยะยาวนานเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าการสินเชื่อบ้านเนี่ยเวลาคิดดอกเบี้ยมันคิดจากต้นกับดอกในแต่ละเดือนมันไม่ได้เหมือนleasing หรือว่าเช่าซื้อ
เพราะผลกระทบที่แต่ละคนได้รับจากโควิดระลอกใหม่เนี่ยก็ไม่เท่ากัน มีรายได้ก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่ว่าแนะนำว่าให้ตัดน้อยไว้ก่อนดีกว่านะฮะ
ไม่เท่ากันครับ
75% แล้วค่อยแบบไล่ลงมาไหวไหม 50% ถ้าไม่ไหวจริงๆอาจจะไป 25% ก็ได้นะฮะ
ใช่ครับคือการจ่ายเนี่ยคือเราไหวเท่าไหร่เราวิ่งไปที่เท่านั้นถ้าเกิดท่านไหวที่ 75% ควรอยู่ที่ 75 อย่ามาเลือกที่ 25 เพราะท่านเลือกที่ 25 เนี่ยเงินต้นท่านแทนที่จะลดในอัตราปกติแต่มันก็ลดน้อยลงดังนั้นหนี้มันก็จะยืดขึ้น
ครับเอ๊ะนิดนึงคุณฉัตรชัยฮะสัดส่วนของการปรับลดลงมาเนี่ยวิธีการคิดไปตัดต้นตัดดอกเนี่ยนะครับคือสมมุติจ่าย
นะครับ
100% เนี่ยตัดต้นตัดดอกเป็นสัดส่วนเท่านึงแล้วถ้าเกิดเหลือ 25% เนี่ยคือหาร 4 มาทั้งต้นทั้งดอกเลยไหมฮะ
มันเราเรียกว่าใช้อัตราส่วนคงเดิมนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าแต่เดิมเนี่ย เงินงวดอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับเป็นการตัดต้นที่ 6,000 บาทเป็นการตัดดอกที่ 4,000 เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเกิดท่านเลือกมาที่เงินงวดเหลือ
ครับ
50% ที่ 5,000 บาทมันก็จะไปตัดต้นที่ 3,000 บาทแล้วก็ตัดดอกเบี้ยที่ 2,000 บาทในอัตราส่วนเดิมเลย
โหคิดง่ายมากถ้าอย่างนั้น
ครับ
ครับเอาถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่เคยเข้าร่วมโครงการนี้มาแล้วเมื่อต้นปี 63 วิธีการสามารถต่ออายุได้เลยไหมฮะหรือทำยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เข้ามาในตัว mobile application ของอาคารสงเคราะห์นะครับ GHB All ท่านคีย์เลขที่บัตรประชาชนนะครับแล้วก็ ระบบก็จะมีการ verify แล้วก็โชว์ให้เห็นว่าเลขที่บัญชีเงินกู้ของท่านเนี่ยที่สามารถที่จะเข้ามาตรการ4มาตรการของเราเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วท่านก็เลือกในการที่จะแบ่งจ่ายที่ 25% 50% หรือ 75% พร้อมกับแสดงหลักฐานนี่ที่ท่านได้รับผลกระทบทางด้านรายได้จากโควิดรอบนี้นะครับ
ครับเท่าที่ผมดูจากโบรชัวร์ธอส.เนี่ยนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าเดิมที่เคยเข้าร่วมโครงการมาแล้วเนี่ยการลงทะเบียนอาจจะต้องลงไวหน่อยเพราะว่าจะไปสิ้นสุด 29 มกราคมสำหรับกลุ่มนี้เป็นแบบนั้นไหมฮะ
ใช่ครับคือกลุ่มคือต้องเรียนว่าโดยประกาศแบงก์ชาติเนี่ยการลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ ถึงกลางปีแต่ว่าของอาคารสงเคราะห์ที่เราพยายามให้มัน ระยะสั้นระยะที่1ก่อนเนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นว่าผลกระทบแต่ละตัวเนี่ยเป็นที่เท่าไหร่เพื่อเราจะได้เข้าไปบริหารจัดการได้ถูกเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเปิดให้ลงเรื่อยๆปุ๊บก็เข้ามาเรื่อยทำให้เราคุมตัวเลขไม่อยู่นะครับแต่ว่าเรียนเลยว่าสำหรับมาตรการที่9ที่จะเริ่มวันที่15มกราคมสิ้นสุด29มกราคมเนี่ยกลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มที่อยู่ในเคยใช้มาตรการอาคารสงเคราะห์มาก่อนดังนั้นท่านคุ้นเคยกับระบบของเราอยู่แล้วนั้นท่านสามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับระบบ
ครับ
IT เราพร้อมที่จะรองรับตลอด
แต่ว่าสำหรับกลุ่ม NPL กับลูกค้าที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อนอันนี้ลากยาวไปถึง 26 กุมภาพันธ์ในการลงทะเบียนเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าอย่างกลุ่มลูกค้า NPL เนี่ยบางครั้งท่านมีข้อสงสัยในเรื่องของดอกเบี้ยที่พักหรือว่าในช่วงของการปรับโครงสร้างนี่อาจจะต้องใช้เวลาในการคุยกันนะครับก็เลยทอดเวลาออกไปให้อีก1เดือนถึงวันที่26
ครับอันนี้ผมแค่ถามเผื่อไว้ก่อนนะคุณฉัตรชัยครับ
ครับ
มีใครบ้างไหมที่ขอเข้าร่วมโครงการแล้วไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้เนี่ยฮะ
คือกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ส่วนใหญ่ที่เราพบนะครับก็คือว่าพอเราตรวจสอบเข้าไปแล้วในรายละเอียดเนี่ยปรากฏว่าท่านไม่ได้รับผลกระทบจริงอย่างเช่นท่านก็ยังคงรับเงินเดือนตามปกติทุกอย่างในพวกที่เป็นfixed salary อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยคือเราท่านไม่ได้รับผลกระทบ นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเกิดเคสหลังบ้านท่านอาจจะบอกว่าท่านได้รับผลกระทบเนื่องจากว่าภรรยาถูกเลิกจ้างหรือว่าคู่สมรสถูกเลิกจ้างอันนี้ก็ต้องมานั่งคุยกันหลังบ้านอีกทีหนึ่ง
ซึ่ง อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน
GHB All
GHB All ไปเนี่ยนะฮะคือต้องมีการกรองอีกรอบหนึ่งจากทางพนักงานสินเชื่อใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับคือทางเจ้าหน้าที่สาขาเราทั่วประเทศเนี่ยจะมีการดูไอ้พวกเอกสารที่ท่านถ่ายภาพส่งมาประกอบนะครับว่ามันจริงหรือไม่แล้วเราก็เช็คของเราภายในระยะเวลาไม่เกินวันสองวันก็จะมี notification แจ้งกลับไปว่าท่านได้สามารถเข้าสู่มาตรการเรียบร้อยแล้ว
เอกสารหลักๆที่ต้องมีการเตรียมเอาไว้ก่อนเพื่อเป็นการยืนยันความจำเป็นในการขอเข้ามาตรการนี้น่าจะมีอะไรบ้างครับ
ครับโดยหลักก็คือตัวที่แสดงว่าท่านได้รายได้ของท่านได้รับผลกระทบนะครับอย่างเช่นท่านมีหนังสือของบริษัทหรือนายจ้างว่ามีการลด OT มีการเลิกจ้างหรือมีการปรับลดเวลาทำงานแล้วกระทบต่อตัวรายได้ต่อเดือนของท่านหรือถ้าเกิดประกอบอาชีพอิสระภาพถ่ายของกิจการท่านที่มันเคยคึกคักแล้วมันซบเซาลงในช่วงระยะเวลานี้นะก็แนบเข้ามาให้หมดนะครับ
ครับการลงทะเบียนเริ่มต้นพรุ่งนี้15 มกราคมตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่ 9 โมงเช้าครับ
คือทุกคนเนี่ยก็จะผ่านการพิจารณาไม่ได้ใครมาก่อนได้ก่อนนะฮะ
ไม่ครับเรียนเลยว่าภายใต้ระยะเวลาที่เรากำหนดไว้เนี่ยเราพิจารณาทุกรายให้ครับทุกท่านไม่จำเป็นจะต้องรีบเข้ามาพร้อมกันนะครับคือช่วงเวลาใดก็ได้ในระยะเวลาที่เรากำหนดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับ
ครับนอกจากการปรับลดค่างวดแล้วมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างครับ
ครับก็จะมีในส่วนของมาตรการเดิมที่อาคารสงเคราะห์มีอยู่ก็คือเรื่องของการพักชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยอันนั้นคือหยุดจ่ายเลยนะครับซึ่งการพักชำระต้นและดอกเบี้ยเนี่ยเราเก็บไว้พิจารณาเป็นรายๆที่จะได้รับความเดือดร้อนรุนแรงจริงๆซึ่งอันนี้ท่านสามารถที่จะติดต่อสาขาในการที่จะเข้าสู่มาตรการตรงนั้นได้นะครับ
ครับ ครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาเลยแล้วก็ขึ้นอยู่กับความหนักจริงๆถึงจะผ่านการอนุมัติได้นะฮะ
ใช่ครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็ต้องไม่ได้ผ่าน GHBO เป็นการคุยกับที่สาขาเพราะมันต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆเพราะว่าจะเป็นการหยุดชำระในระยะเวลา3หรือ6เดือนจากนี้ไปเพราะเรียนว่าในกลุ่มที่อาคารสงเคราะห์ออกมาตรการครั้งที่แล้วเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาทั้งสิ้นเนี่ย 500,000 กว่าล้านนะครับซึ่ง 500,000 กว่าล้าน 576,000 ล้านกลุ่มนี้เนี่ยได้มีการพ้นมาตรการไปแล้วแล้วก็แข็งแรงลุกขึ้นชำระตามปกติเนี่ยถึงประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับดังนั้นการพักชำระหนี้ได้ดำเนินการไปผมว่าค่อนข้างเต็มที่แล้วในผลกระทบรอบแรกนะครับ
มีโอกาสไหมที่คนขอพักชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกในรอบแรกอาจจะขอกลับเข้าร่วมโครงการอีกรอบหนึ่งได้ฮะ
มีนะครับเพราะว่าในกลุ่มที่ยังคงค้างอยู่ในมาตรการเนี่ยจะมีในกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มเปราะบางก็คือว่าท่านขยายมาตรการมาเรื่อยๆ3เดือน6เดือน3เดือน6เดือนมาเรื่อยดังนั้นกลุ่มนี้เรามองว่าเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุดในการที่ท่านอาจจะเรียกว่าอาจจะถูกเลิกจ้างหรือผลกระทบรุนแรงมากๆนะครับอันนี้เราก็ยังพิจารณาเป็นรายกรณีในการที่จะเข้ามาตรการพักชำระทั้งเงินต้นและพักชำระทั้งดอกเบี้ย
ครับเอาละครับยังไงวันนี้กราบขอบคุณคุณฉัตรชัยมากนะครับขออภัยเวลามีจำกัดจริงๆฮะ
ครับครับขอบคุณครับคุณโมนายครับ
กราบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าสามารถลงทะเบียนได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน GHB All นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการมาแล้วหรือลูกค้าที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการขอปรับลดค่างวดต่อเดือนได้และสิ่งสำคัญคือลดน้อยๆเอาไว้ก่อนฮะลองดูก่อนว่าจ่ายสัก 75% ของที่เคยจ่ายเนี่ยไหวหรือไม่เดี๋ยวพักชมโฆษณาก่อนครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้าว่ากันเต็มๆอีกหนึ่งธนาคารของรัฐนั่นคือธนาคารออมสินและรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเพราะเขามีสินเชื่อตัวหนึ่งที่ต้องการให้รายย่อยเนี่ยเอาไปใช้ทั้งในชีวิตประจำวันด้วยทั้งในการค้าขายด้วยแต่ก็มีหลายคนติงมาว่าเคยขอไปแล้วแต่ว่าขอไม่ได้ไม่ได้รับการอนุมัติเกิดจากอะไรติดตามช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่คนชนข่าวนะครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินคุณวิทัยรัตนากรท่านผอ.วิทัยสวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับคุณมนต์ครับ
ผมขออนุญาตไล่ทีละมาตรการฮะขอเริ่มต้นจากมาตรการที่ออกมาตอนแรกสุดก่อนคือการพักชำระหนี้อันนี้คือกลุ่มลูกค้าต้องอยู่ในพื้นที่28จังหวัดเท่านั้นเหรอฮะ
ครับ ครับ ครับอย่างนี้ครับ มาตรการเรื่องของการ ดูแลลูกค้าเรื่องของการชำระหนี้ มี2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือมาตรการที่ใช้กับพื้นที่
ครับ
ที่ไม่ใช่อยู่ใน28จังหวัดทั่วประเทศที่ออกมาก่อนเราทำอยู่แล้วของเรา
อืม
นะครับแล้วก็ส่วน28จังหวัดนี้ก็คือส่วนที่ทำเสริมเพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษจากการโควิดนะครับต้องเรียนอย่างนี้ในภาพรวมเนี่ยเรื่องของการพักชำระเงินต้น แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยของออมสินเนี่ยหมดมาตรการในวันที่31ธันวาคมที่ผ่านมานะครับโครงการของเราเนี่ยขยายยาวกว่าธนาคารอื่นๆนะครับธนาคารอื่นจะส่วนมากแล้วจะหมด30กันยายน63เราขยายอีก3เดือนมาต่อเป็น31ธันวาคม63นะครับอย่างไรก็ดีในทางอย่างไรก็ดีเนี่ยหลังจากครบแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าไม่สามารถ
ครับ
มีปัญหายังมีปัญหาอยู่ก็สามารถติดต่อธนาคารขอผ่อนผันต่อไปได้
ครับ
มีอยู่แล้วเป็นปกติ28จังหวัดทำเพิ่มขึ้นมาเพื่อดูแลมาตรการที่ผ่อนปรนมากขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำออกมานะครับ
ครับการผ่อนปรนมากขึ้นไปอีกเนี่ยคือพักเงินต้นเนี่ยอันนี้ได้แน่ๆแต่การพักชำระหนี้ถึงขนาดพักชำระทั้งก้อนที่เป็นดอกเบี้ยอะไรได้ไหมฮะ
<laughs> ต้องโดยภาพรวมอย่างนี้ครับ ปีนี้จะต่างจากปีที่แล้วนะครับผมเข้าใจว่า ทุก หลายคนอาจจะทราบปีนี้ต่างจากปีที่แล้วนะครับในมาตรการของปีที่แล้วเนี่ยธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดแล้วก็ธนาคารรัฐทั้งหมดเนี่ยสามารถพักชำระในภาพรวมได้เลยเพราะมีพระพรกของธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศออกมานะครับ
อืม อืม
การบังคับการทำในภาพรวมเนี่ยก็สามารถทำทั้งจังหวัดได้ทั้งประเทศได้
ครับ
อันนี้เป็นประการที่หนึ่งนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยไอ้พรกเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการกฎเกณฑ์โดยปัจจุบันเนี่ยไม่มีแบงก์ไหนที่สามารถพักชำระทั้งประเทศหรือทั้งพื้นที่ได้การพิจารณาต้องทำเป็นรายบุคคลอันนี้เป็นนโยบายที่ได้รับมานะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ลูกหนี้แต่ละรายต้องคุยกันทีละรายทีละรายนะครับอย่างออมสินมีลูกหนี้ ทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบ5ล้านรายอันนี้ก็จะต้องพิจารณาเป็นรายๆไปอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
เป็นประเด็นที่สอง ปีที่แล้วเนี่ยการพักชำระเงินต้นกับดอกเบี้ยทำได้ทั้งหมดเลยนะครับเหตุก็คือว่า ด้วยกฎเกณฑ์ปีที่แล้วเนี่ยเราสามารถ บันทึกรายได้หรือมีมาตรการผ่อนปลนได้นะครับปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถทำได้อีกแล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะดูแลลูกค้า
อืม
ถ้าลูกค้าต้องการพักชำระเงินต้นอันนี้ทำได้นะครับแต่ว่าก็ต้องดูวินัยทางการเงินดูความจำเป็นด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยต้องคุยไปรายๆไปเพราะว่ามาตรการปีนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แบงก์ธนาคารทุกแห่งไม่สามารถบันทึกได้แต่เราก็พยายามจะช่วยไม่สามารถบันทึกรายได้ส่วนนี้ได้
อ๋อ
แต่เราก็พยายามจะช่วยลูกค้าอยู่นะครับต้องยอมรับว่า
ครับ
ขารายจ่ายเนี่ยมีดอกเบี้ยเงินฝากที่ฝากอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็ยังมีส่วนดอกเบี้ยที่ต้องชำระดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม
นะครับขากู้ก็เราก็พยายามผ่อนปลนให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ
ธนาคารรัฐเองอย่างแบงก์ออมสินเองเนี่ย ส่วนต่างของดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากหักต้นทุนโดยเฉลี่ยตอนนี้ของเราเนี่ยอยู่ต่ำกว่า 2%
ฮะ
นะครับก็คือส่วนต่างของดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากหักคอสเนี่ยอยู่ต่ำกว่า 2% นะครับ
เออ
อันนี้เนี่ยในยามปกติเนี่ยอยู่ประมาณ 2.5% ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ
ๆครับ
1.9% นะครับส่วนแบงก์พาณิชย์ปกติอยู่
อืม
3.5 4.0 อะไรเงี้ยแล้วแต่แบงก์เป็นต้นไปนะครับ
เป็นแบงค์ที่ใจดีมากช่วยเหลือประชาชนฮะ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเรามีส่วนต่างอยู่น้อยมากนะครับนั้นแต่ว่าเราก็พยายามจะดูแลประชาชนให้เต็มที่นะครับมาตรการที่เรื่องของการพัก
ครับ อืม
ชำระหนี้หรือว่าลด ต้นลดดอกบ้างในเป็นรายกรณีเนี่ยเราถึงออกมาเป็นธนาคารแรก
ครับ
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็พยายามดูแลลูกค้าเต็มที่นะครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นการจ่ายดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายอยู่เนี่ยจะลดลงได้มากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับการเจรจาแต่ละรายไปเลยนะฮะ
ใช่ครับก็ต้องดูความจำเป็นเป็นรายๆไปนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจ่าย คือมันเป็นวินัยทางการเงินด้วยนะครับของแต่ละท่านด้วยมันไม่ใช่ว่าจ่ายแล้วหายไป
อืมอืม ครับครับ
มันก็ยังอยู่แต่ไปตั้งพักทิ้งไว้อย่างปีที่แล้วเนี่ยไปตั้งดอกเบี้ยส่วนต่างพักทิ้งไว้
ครับ
ปลายสัญญามัน
ครับ
ก็ยังมีหนี้อยู่ส่วนนี้อยู่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของวินัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจำเป็นจริงๆขาดสภาพคล่องจริงไม่มีได้จริงเราก็ยินดีช่วยเต็มที่
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าเราเป็นธนาคารที่ผ่อนปรนน่าจะ
ครับ
มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามช่วยเต็มที่
อา ครับ ผอ.ครับผมขออนุญาตข้ามไปดูสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายบ้างฮะซึ่งของเดิมเนี่ยเคยปล่อยมาแล้วตั้งแต่เมษายนปี63ยังมีวงเงินเหลืออีกเหรอฮะ
<laughs> มี เราปล่อยสินเชื่อ 10,000 บาทไปทั้งหมด 1,700,000 รายนะครับ
ฮะ
ในปีที่ผ่านมาซึ่งนับว่าสูงมากนะครับเพราะว่าโดยเฉลี่ยแต่ละปีเนี่ยเราปล่อยสินเชื่อรายใหม่รายย่อยในประมาณ 4-5 แสนรายเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าสินเชื่อ 10,000 บาทที่เราปล่อยช่วยคนเนี่ยเราปล่อยใน 9 เดือนเนี่ยเพิ่มจากทั้งปี 4-5 แสนคนเนี่ยปล่อยไป 1.7 ล้านคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ดูแลได้กว้างขวางมากแต่สินเชื่อที่เราเน้นในตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงสินเชื่ออีกตัวหนึ่งชื่อเสริมพลังฐานราก
ครับ
นะครับเพิ่มจาก 10,000 บาทเป็น 50,000 บาทอันนี้ปล่อยในปลายปีที่แล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าวงเงินเนี่ยหมดอายุไป31
อืม
ธันวาคม 63ตัวนี้ขยายเพิ่มในการปล่อยสินเชื่อไปเป็น30
ครับ
มิถุนายน64นะครับแต่ว่าแน่นอนพอมันเพิ่มจาก 10,000 เป็น 50,000 มันก็ต้องมีเกณฑ์ที่ต้องดูต้องมีการวิเคราะห์พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ผ่อนเกณฑ์ให้มากที่สุดนะครับเช่น ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน
ครับ
ไม่ต้องมีหลักประกันนะครับแล้วก็ผ่อนชำระคืนได้ถึง3ปีนะครับทำธุรกรรมเนี่ยก็ขอให้ทำธุรกรรมผ่าน mobile banking ของเรานะครับแอปพลิเคชันของเราชื่อ MyMo นะครับก็ดาวน์โหลดทางมือถือได้นะครับถ้ามีเป็นลูกค้าอยู่แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ใช้ได้เลยแต่ว่า
ครับ ครับ
ถ้ายังไม่เป็นลูกค้า ต้องดาวน์โหลดแล้วต้องไปติดต่อสาขานิดนึงนะครับเพื่อเข้า การยืนยันตัวตนนะครับจะได้เป็นไปตามมาตรฐานตามเกณฑ์ที่ถูกกำหนดนะครับก็
อา ครับ
สามารถกดผ่านมือถือได้เลยนะครับธนาคารเราก็ถือว่า
ซึ่งจะสามารถเริ่มต้นลงทะเบียนได้เนี่ยคือวันพรุ่งนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับวันศุกร์พรุ่งนี้เย็นๆเนี่ยกดเข้ามาไม่ได้ลงทะเบียนนะครับกดยื่นคำขอเข้ามาได้เลยนะครับ
อา
ถ้าเครดิตไม่มีปัญหาอยู่ในเกณฑ์ที่เราผ่อนปลนจริงๆนะครับแล้วเรียบร้อยภายใน1วันวันรุ่งขึ้นได้เงินเลยนะครับเป็น
ครับ
อันนี้เป็น digital lending นะครับ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ธนาคารที่ทำ digital lending สำเร็จนะครับแต่ว่า
ด้วยความที่วงเงินแต่ละก้อนมีจำกัดอยู่ด้วยเนี่ยจำเป็นไหมว่าต้องรีบยื่นขอก่อนเพราะเดี๋ยววงเงินกลางมันจะหมดฮะ
ตัว 50,000 บาทเนี่ยวงเงิน 10,000 ล้านนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยที่ผ่านมาเราปล่อยปลายปีเนี่ยเดือนละประมาณ 2,000 ล้าน
ครับ
ผมคิดว่ามีเวลาสบายๆนะครับตัวนี้ไม่ต้องรีบ
อืมครับ
นะครับแล้วก็ทำผ่าน mobile application ก็ง่ายและเร็วนะครับแต่ว่าถ้าจะเดินเข้าสาขาได้ไหมก็ได้แต่ว่า กฎเกณฑ์การวัดหรือการดำเนินการก็จะใช้เวลา พอสมควรก็เลยแนะนำให้ผ่าน mobile application ก็จะง่าย
อ๋อเพราะฉะนั้นแนะนำว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็ใช้แอป MyMo เนี่ยแหละมีการลงทะเบียนแล้วก็มีการขอสินเชื่อผ่านแอปเลยนะฮะทีนี้ท่าน
ครับผมว่าอยู่ได้
ฮะ
สัก 2-3 เดือนสบายๆครับตัวสินเชื่อตัวนี้
ครับอันนี้มีลูกค้าธนาคารออมสินเขาส่งข้อความมาสอบถาม <laughs> ท่านผอ.หลายคนเนี่ยคือขอกู้ไปตั้งแต่ก้อน 10,000 บาทก็ไม่ผ่านขอกู้ 50,000 บาทยิ่งไม่ผ่านใหญ่เลยมีคำแนะนำมีเคล็ดลับมาฝากไหมกู้ยังไงถึงจะผ่านฮะ
ก็ท่านก็ต้องดูประวัติของท่านด้วยนะครับถ้าท่านเป็น NPL แล้วมันก็อาจจะกู้ลำบากนะครับผมเองก็ทางออมสินก็ยินดีช่วยเต็มที่นะครับแต่เราก็เป็นธุรกิจธนาคารนะครับแล้วก็ยังถูกกำกับภายใต้กฎเกณฑ์ของหน่วยงานกำกับด้วยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่ต้องทำนะครับแต่ว่าก็ผ่อนปลนให้เต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
สินเชื่อ10,000 บาทโดยหลักที่ผ่านมาที่บอกปล่อยไป 1.7 ล้านรายเนี่ย
อืมอืม
ถ้าไม่ผ่อนปลนไม่กู้ง่ายเนี่ยคงไปไม่ถึง 1.7 ล้านนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยปล่อยที่บอกทั้งปีทุกผลิตภัณฑ์เนี่ย 4-5 แสนรายเท่านั้นเอง นะครับถ้าข้ามไปถึงได้
อืม
1.7 ล้านแปลว่า ต้องผ่อนปลนมากๆนะครับส่วนคนไหนที่ยังไม่ผ่านก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเครดิตจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง มีปัญหาเรื่องเครดิตเป็น NPL
ครับ
หรือเป็นอะไรจริงๆนะครับซึ่งกฎเกณฑ์ก็อาจจะให้เราอาจจะ ยังลากลำบากในจุดนี้อยู่นะครับ ส่วนสินเชื่อ 50,000 บาทเนี่ยแน่นอนพอวงเงินใหญ่ขึ้นก็ต้องมีการวิเคราะห์ดูมากขึ้นนะครับ
ครับสำหรับใครที่เคยขอวงเงิน 10,000 บาทไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นปี 63 มีโอกาสจะขอเข้าร่วมโครงการและขอสินเชื่อก้อน 50,000 อีกได้ไหมฮะ
ได้สิครับมันคนละก้อนกันนะครับ
อ๋อแต่ดูความสามารถผ่อนชำระเป็นหลักเลยนะ
ได้ ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าวงเงินก็อาจจะเต็มหรือไม่เต็ม 50,000 อาจจะได้ 30,000 40,000 50,000 อันนี้ก็แล้วแต่
อ๋อ
เรื่องของเครดิตนะครับ
ครับครับจำเป็นไหมว่าต้องเป็นลูกค้าธนาคารออมสินถึงจะสามารถเข้าร่วมโครงการขอสินเชื่อ2ตัวนี้ได้ฮะ
สินเชื่อตอนนี้ตัวเดียวที่เน้นคือสินเชื่อเสริมพลังฐานราก 50,000 บาทนะครับตัวนี้ลูกค้าออมสินก็ได้
ครับ
ไม่ใช่ลูกค้าออมสินก็สามารถใช้ได้ก็เพียงแต่ดาวน์โหลดถ้าไม่ใช่ลูกค้าออมสินต้องเปิด mobile application ก่อนนะครับดาวน์โหลดขึ้นมานะครับแล้วก็ไปยืนยันตัวตนสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำธุรกรรมผ่าน mobile application ได้เลยนะครับ
ครับนี่แหละที่ท่านผอ.บอกไปว่าคือบางคนที่ขอกู้แล้วไม่ผ่านเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าติด NPL แต่ถ้าเกิด NPL นั้นมันเกิดจากโควิด -19 ระลอกแรกล่ะฮะยังมีโอกาสไหมฮะ
ครับคงต้องดูเป็นรายกรณีนะครับอย่างที่บอกเราเองก็ทำธุรกิจภายใต้ กฎเกณฑ์ข้อบังคับเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากทำอะไรก็อยากจะช่วยใครก็ช่วยได้นะครับแล้วก็ ช่วยเต็มที่แหละก็ทุกท่านเห็นว่าเราช่วยเต็มที่ทุกครั้งอยู่แล้วนะครับลดดอกเบี้ย ลดกำไรลงมาแล้วก็ช่วย
ครับ
coverage คนแล้วก็เราก็ช่วยเต็มที่นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า ในที่ขนาดปล่อยไป 1.7 ล้านก็อาจจะมีประมาณ 2-3 แสนซึ่งอาจจะปล่อยไม่ได้ต้องถูก reject เพราะว่าเป็น NPL อันนี้ก็มีประเด็นที่ผมเข้าใจว่าทางรัฐบาลก็พยายามจะดูแลส่วนนี้อยู่นะครับ
ครับเข้าใจว่าท่านผอ.จะเน้นสินเชื่อตัว 50,000 เป็นหลักแต่ว่าตัว 10,000 เนี่ยก็ยังเหลือประมาณเกือบๆ 3,000 ล้านบาทยังได้อีก 300,000 คนเลยนะฮะ
ครับโดยหลักก็ยังทำได้นะครับแต่ว่าโดยหลัก ก็จะเน้นที่ 50,000 บาทนะครับ 10,000 บาทก็แทบจะธุรกรรมเหลือไม่มากแล้วนะครับอันนี้เราออกมาพร้อมกันกับธนาคาร
ครับ
ธกส.นะครับธกส.ก็ทำ 10,000 บาทเหมือนกันนะครับธกส.จะเหลือวงเงินอันนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ 10,000 เราเหลือ 2,000 ล้านเขาเหลือ 12,000 กว่าล้านนะครับก็ทุกๆคนก็ช่วยกันเต็มที่นะครับ
ครับ ครับสุดท้ายจริงนะผอ.ครับการขอกู้วงเงิน 50,000 เนี่ยจำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่ 28 จังหวัดสีแดงไหมหรือว่าต้องอยู่ในภาคธุรกิจท่องเที่ยวไหมฮะหรือทำอะไรก็ได้ที่ได้รับผลกระทบได้หมดเลยฮะ
ผมเรียนอีกทีนะครับสินเชื่อ 50,000 บาทนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่อง 28 จังหวัดนะครับแต่เป็นสิ่งที่เราช่วยในภาพรวมของทั้งประเทศ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในพื้นที่ไหนก็สามารถขอกู้ได้นะครับ
ครับใครที่อาจจะเคยขอกู้ 50,000 หรือ 10,000 ไปแล้วแล้วปรากฏว่าตอนนี้เจอโควิดระลอก 2 เข้าไปขอพักชำระหรือผัดผ่อนไปได้ไหมฮะ
เรื่อง10,000 บาทกับ 50,000 บาทเนี่ยเป็นมาตรการของกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
อันนี้เรื่องเราก็กำลังหารือกระทรวงคลังอยู่นะครับเรื่องการพักชำระหนี้เนี่ยจะต้องเป็นหนี้สินที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะเป็นปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มาตรการที่เป็นมาตรการของรัฐก็จะมีความเข้มงวดว่าต้องดำเนินการชำระอย่างไรอย่างไรเหมือนกันนะครับก็กำลังหารือในส่วนนี้อยู่นะครับแต่ว่าโดยภาพรวม ลูกค้าโดยหลักเนี่ยสามารถเข้ามาตรการเรื่องของการคุยกับธนาคารเรื่องพักชำระต้น
ครับ ครับ
พวกนี้อยู่แล้วครับ
ครับเอาละครับวันนี้กราบขอบคุณท่านผอ.วิทัยมากเลยนะครับขอบพระคุณมากสำหรับข้อมูลสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมฮะเสียดายเวลาหมดก่อนนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเล่ารายละเอียดลึกๆของอีกหนึ่งโครงการนั่นคือมาตรการเราชนะบ่าย 3:30 นวันนี้ทาง TNN ข่าวเย็นช่อง 16 นะครับหมดเวลาคนชนข่าวแล้วครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่าย โมงครึ่งวันนี้ผมโมนัยและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
180,000 กว่าคนที่
โควิดไทยรายวันติด
ดาวน์โหลด